สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวรถรุ่นใหญ่นะครับผม เป็น คันแรกนะครับเป็น เอ็ม ยู นะครับผม เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ครับผม คันนี้ปี หกสาม สวยๆครับ พร้อมใช้ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับผม สินค้าขายเป็นเงินสดนะครับ ราคาต่อรองกันได้ครับผม ปี หกสาม เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ คันนี้ เอ็ม ยู สี่ เอ้ย เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับผม ปี หกสาม เช่นกันครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ สวยๆ พร้อมใช้ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับผม ผ่านหลังผ่านหกครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบทุกคันนะครับผม คันต่อมาคันนี้ เอ็ม ยู สี่เก้า ราคาเบาๆครับ ปี หกสาม สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผม สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สวยๆ พร้อมใช้ครับ เอกสารครบเช่นกันครับ คันนี้ เอ็ม ยู ห้าห้า นะครับผม ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ปี หกหนึ่ง ครับผม เอกสารครบ ราคา สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ พันหลังพันเจ็ดครับผม สินค้าขายเป็นเงินสดครับ คันต่อมาคันนี้ยันมานะครับ เจ็ดสิบสอง แรง ปี หกหนึ่ง ครับผม พันหลังพันเจ็ดใบยี่สิบหกครับผม สวยๆ พร้อมใช้เช่นกันครับ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับผม สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท รุ่นเล็กก็มีเยอะอยู่นะครับผม โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ศูนย์แปดหนึ่ง หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม ติดเส้นสีเลนนะครับ มาไม่ถูกมาไม่ถึงยังไงโทรมาครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไป ไม่เจ็บไม่จน จากใจ พี ซี Tractor ครับ สวัสดีครับ